นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ พอแต่ตั้งนะโมแล้วเทศนาค่อย สิวา นะโมแปลว่าข้าวันทานอมยกถวาย เออก่อนสิบรรยายเรื่องในลำมหาเวทเทศให้โยมพี่น้องได้ฟังแจ้งขัวสุคน พวกพ่อตาแม่สนและพวกท่านทั้งหลายหญิงและชายรอฟังนั่งเต็มศาลากว้าง โยมทั้งปวงอยากฟังเรื่องกระแสธรรมบอนสีมวนขอเชิญส่วนจงยังคอยหูน้อยมัวกะโยม ตั้งใจฟังไปให้มุมในลำพระเวทสิบสามการแม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มันคักยาสิหนีไกลเวน โอ้ยถ้าจิตใจเฮามันบ่พันแปรดอกทางไม่ถ้าจิตใจเหลื่อมใสได้มาฟังมอนบันคอยสิเว้าสู่ฟัง เออเริ่มบันต้นคอยสิเว้าตามเรื่องดอกเป็นมาเทศนาให้โยมฟังให้จื้อจำเอาเรื่อง สาบสำเนียงก่อนแหลกกระแสธรรมในเรื่องดอกโยมเอ๋ยอย่าสิฟังแต่ทางเสียงฟังสำเนียงวาดคอพระยาน้อยสิห้อยแถม เออคอยสิเอาต่อเรื่องตามเรื่องขันในลำขันในธรรมองสัมมาศาสดาเป็นเรื่อง เฮียมสิจับเอาคอเจ้าในลำมหาเวทเทศกันฟังเป็นคอคอดอกขอแจ้งสิก้าวก่อน ผู้ข้าสิว่าบันต้นนั่นเอิ้นว่าทัศพรฟังเป็นก่อนนอต่อก่อนสิว่ากันวันนี้ ฟังเอาเนื้อแถวโยมเจ้าทัศพรกันที่หนึ่งย้อนกล่าวถึงนางพุทธนีเนาอยู่ถึงสันฟ้าเป็นเมียเงาท่านไพล ทุกทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเหลือวิสัย ทางสนมนางในจะเหมือนคือกองลาน นาววิมานหอกว้างกองปะโคมซอยเสื่อนเสียงมันเล่งคือเขินบ่มีมือสิงวมงาม เออสมกับชื่อว่าเจ้าเป็นเมียเอกองค์อินยามสิกินสินอนบ่อยากแค้นพ่อน้อย มีคนคอยปะเคนให้อาหารกินเป็นอยู่ประดับจันแก่นคู่เจ้าหอมกุมทั่วตาลัง นั่งอยู่ถึงตังอีสนมปันมีปัดผลละแม่ใหญ่หินกะบ่ได้กัดยุงกะบ่ได้ตอมอยู่ทางบันทมแนง หนาวอยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเป็นเวลานั้นยิ่งความเป็นจริงนิมิตเกิดแก่น้องบ่มีหัวว่าเมื่อฝัน มุพานิมิตว่านั้นบอกเหตุสาวสวรรค์ให้จุติลงมา เกิดภูมินอกภายเพีย มาเกิดในเมืองใต้รอกกมีต้องใส่ศาสตร์พุทธนีนาดน้อยได้มองเศร้าเก่าพระไทย ข้าวข้างนั้นอินทาธิราชไทยจึงจะต่อเมียหักเป็นจังไหนนางเอ้ยจึงคอยทรมานกันนะข้าวข้างนั้นพุทธลีไทยจึงวันลงพาเพียน้องสิได้จากนี้ลงไปเกิดที่ใต้ในพื้นมนุษย์คุณ หนีกันนี้บ่พ้นพอนิมิตมันสังหรณ์คิดอาวรณ์เมืองสวรรค์บ่อยากไกลไหลเวียนจากว่าเวียนยังของเวียนยังโหน้ำมะนาวจองพระอินทร์เว้าต่อน้องดอกนางลานาถเพียงสุขและทุกข์บ่เหือดแห้งซื้อว่าเมืองสวรรค์นางเอ้ยเข้าเมื่อกำน้ำทันหลีกหนีบ่มีใดเข้าเมื่อกำน้ำใสมันกันดานแสนโศกโลกมันบ่เที่ยงมันดอกคือดามดังนิพพานซื้อว่าสงสารนี้หากเวียนตายเวียนเกิดนางเอ้ยไผผู้นี้บ่พ้นหากเรื่องพ่อบ่เศร้าบ่เศร้าบ่ว่าข่อยและเจ้าจำสิภาคพ้อยนี้ไปตามกรรมตามเวรก่อนละเด้อนวลน้องเวรน้ำปองกำน้ำใสมันจำใจสิได้ห่างเจ้าก็บ่อยากห่างข่อยก็บ่น้ออยากฮือคือสิได้ห่างกันเออพรที่นางประสงค์นั้นจงขอพี่เถิดคนดีพี่สิปุ่นแปลงตกแต่งแป้งประทานให้ข้าวข้างนั้นพุทธนีไทยจึงขอพรจากพี่ขั้นสิไก่อีหลีน้องขอพรจากอายสิบขอจงประทานจังว่าข้อที่หนึ่งนั้นยามน้องไปเกิดกรรมเมืองมนุษย์ไก่ตาให้เกิดน้ำพระราชาผู้ยศสูงคงฟ้าสีวิลาสไทยนามมาก่อนสันพอข้อที่สองนอพระเนตรเนื้อให้งามเหลื่อมเขียมขามสองตะกำให้ดำปอดบริสุทธิ์ประดุจปุ่นแป้งเอาอย่าได้มีหมองเศร้าข้อที่สามพระมูคิวคันธนูให้กำเกิงโกงเป็นสีโค้งนงให้งามเลื่อนว่าเลื่อนคน จังว่าขอสีนั้นให้ได้ซื้อพุทธนีขอให้มีน้ำทัดดอกดังเดิมเจ้าดาเขาสำหรับข้อที่หาขนังมีบุตตาขอให้ได้ใส่ก่อนเป็นคนใจแก่กาพระราสร้างแต่งบุญข้อหกนั้นยามข้ามีลูกน้อยจนท้องแก่ขันอย่าเตืองอย่าได้นูนคือคนงูภาษาดอกสาวบานข้อเจ็ดนั้นยามข้ามีบุตรแล้วนมพานางอย่าได้ย้อนอย่าได้ละได้คนคือดังสาวสำน้อยดักสมนามว่าดังไม้ข้อแปดนั้นอันว่าเกษาเส้นให้ดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแห่งแต่อย่างใดขอให้พระพิไทยจงประสาทพรทิพย์ข้อเก้านั้นนะขอให้กายนางพองใสเสมอดามจังว่าข้อสิบนั้นยามเมื่อไว้สลาเท่า กายของเฮาให้คือเก่าคำจะได้ที่น้องเว้าให้ใส่เหลื่อมดอกดังไม้มีเมตตาต่อค่ายดอกโพดหมูฝูงสัตว์นี่ละพรสิบประการสิ่งที่นางขอตานขอประทานน้ำอายองอินพระเจ้าพี่สิบประการที่นางขอจงประทานทอนให้ขันสมหวังว่าดังไม้นั้นละนาพี่พระองค์นามเอาละทัศพรกันนี้สิบเก้าเรื่องพระคาถาพ่อว่าจบพอดีสิไว้ลงกันนี้เอวังที่ตนข้าพระสมศรียุดไว้นี่สากรตอนหน้าพุ่นจึงฟังกันสอนว่าต่อไปนั้นละนาสัทธาโอน้อง